วัวต้นน้ำ สมัยก่อนรัฐบาลได้ชูนโยบายนี้ สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ แต่ก่อนนี่รัฐบาลของเฮาเนี่ยเคยผลักดันเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวต้นน้ำนะครับ ถึงว่าตอนนั้นก็ ตอนนี้ก็งัวก็บ่เป็นราคาปานใดนะครับ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ อันนี้อ่านจากข่าวที่ผ่านมานะครับ การเลี้ยงเนื้องัวของไทยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรรายย่อยนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงในหลายหม่อง เพิ่นว่าสามารถพัฒนาเพื่อยกอาชีพเป็นอาชีพหลัก สร้างผลตอบแทนและความมั่นคงให้กับเกษตรกรได้ เนื่องจากตลาดมีความต้องการสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพิ่นว่า จึงเป็นโอกาสของเกษตรกรให้ยกระดับปรับการเลี้ยง เพิ่มประสิทธิภาพผลิตแม่โคเนื้อ และเสริมสร้างการพัฒนาโคเนื้อให้มีปริมาณเพียงพอ มีความตรงตามความต้องการของตลาด อยากจะฝากให้รัฐบาลฟังแหน่เด้อครับว่าการตลาดนั้นได้เฮ็ดเพื่อพ่อแม่พี่น้องบ่นะครับ บ่แม่นชูนโยบายให้เลี้ยง ให้พัฒนานู่นนี่นั่น มีนโยบายหลากหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่สนับสนุนการเลี้ยงงัวนะครับ หรือให้ยืม ธ.ก.ส. มาเลี้ยงแล้วก็ใช้คืนรัฐบาล เอาให้มันชัดนะครับ บ่แม่นเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็จะเป็นคือเก่า เกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาก็ต้องขายงัวคือเก่า ก็บ่รู้ว่าผู้ใดเข้ามาเป็น มันก็อยู่ในรูปแบบเดิมๆ โคต้นน้ำนะครับ เพิ่นว่าคือการเลี้ยงแม่โคนะครับ เพื่อผลิตลูกนะครับ เอาลูกไปขาย ปัจจัยพื้นฐานก็เพิ่นว่าสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการเลี้ยงงัวของประเทศ กลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงโคต้นน้ำเพื่อผลิตลูกนะครับ เพิ่นว่ามีบทบาทสำคัญในการเพิ่มปริมาณโคเนื้อนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นในการใช้องค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพผลิตลูกโคจากแม่โคที่มีชีวิตในปัจจุบันให้สูงขึ้น ให้เพียงพอต่อความต้องการในตลาดอุตสาหกรรมผลิตโคเนื้อประเทศ โคเนื้อเวลาขายเนี่ยนะครับ ฟาร์มใหญ่เพิ่นก็เลือกเด้ครับ มันบ่แม่นจะสิเอาไปง่ายๆ ต้องมีการขุนมีหยังให้ได้หุ่นที่เหมาะสมนะครับ บ่ซั้นเพิ่นบ่รับซื้อนะครับ อย่างเกษตรกรรายย่อยอย่างเฮาเนี่ย ขายยากอยู่นะครับ ถ้าบ่ได้ขายให้เคียงเนื้อ โดยปกติแล้วนะครับ การเลี้ยงงัวเนื้อนะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือเลี้ยงแบบไร้ต้อนนะครับ เป็นการเลี้ยงตาม พื้นที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พื้นที่สาธารณะนะครับ มีข้อจำกัดในการต้องใช้พื้นที่หลายนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้มีการเลี้ยงแบบนี้น้อยลงนะครับ เพราะว่าหลายๆ หม่องเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนก็ว่ากันไปนะครับ การเลี้ยงแบบขังคอกคือการเลี้ยงแบบประณีตนะครับ การเลี้ยงแบบประณีต เลี้ยงในคอกนะครับ สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงนะครับ แม่พันธุ์พื้นฐานที่นำมาหยิบมาเป็นงัวต้นน้ำ กับแม่งัวนะครับ ผสมบราห์มัน ลูกผสมบราห์มันกับพื้นเมืองบ้านเฮา แล้วก็บางทีก็แม่พันธุ์พื้นฐานก็อาจจะเป็นแม่พันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ เลือดร้อยนะครับ เลือดร้อย อย่างเช่นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ สำหรับพ่องัวพันธุ์เนื้อก็จะเน้นพวกไปทางบราห์มันคือกันนะครับ อเมริกันบราห์มัน พวกชาโลเล่ พวกแองกัส บีฟมาสเตอร์ หรือพวกงัวพันธุ์วากิว สมัยแต่ผม ตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ อนุชา นาคชัยนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่นลงพื้นที่นะครับ แล้วก็พยายามที่จะไปบอกว่าปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ให้เหมาะสมด้วยการเฮ็ดปศุสัตว์ เพิ่นว่า เป็นเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวมาปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ และเป็นต้นแบบนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดต้นแบบอยู่จังหวัดอุดรธานี เพิ่นบอกว่า เพิ่นอ้างถึงคุณวีรชาติ อ่อนนอนะครับ ได้ลาออกจากโรงงานอุตสาหกรรม กลับมาประกอบอาชีพทำการเกษตรและเลี้ยงงัว พื้นที่ 15 ไร่ ทุกมื้อนี้มี 93 ไร่จากการเลี้ยงงัว โดยเข้าร่วมโครงการแหล่งน้ำไร่นานอกเขตชลประทานของสถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีนะครับ กักน้ำไว้ใช้แล้วก็เฮ็ดการเกษตร เพิ่นเลี้ยงหลายอย่างนะครับ บ่แม่นเลี้ยงงัวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเลี้ยงงัวนะครับ เฮาอย่าไปคิดอิหยังกับพวกรัฐบาลมากมายนะครับ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย เพราะว่าที่จริงก็สนับสนุนอยู่นะครับ ในกระดาษนะครับ แต่ว่าบางทีก็บ่ได้เฮ็ดการตลาดอิหยังให้ เพราะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดอย่างอื่นเสริมนำนะครับ อันอย่างเพิ่นเสริมคือเพิ่นเฮ็ด เขาเรียกว่าเฮ็ดพืชผักสวนครัวนำนะครับ ปลูกไร่อย่างอื่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นปรับเปลี่ยนนะครับ ไอ้คุณวีรชาติเนี่ยเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ก็เพิ่นมีพื้นที่ปลูกหญ้าหลายนะครับ มีหญ้าหลาย แล้วก็ได้เลี้ยงโคนะครับ เลี้ยงงัวลูกผสมบราห์มัน ลูกผสมชาโลเล่นะครับ มันขยายพันธุ์แพร่พันธุ์หลายตัวนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้รายได้เพิ่นนะครับ สร้างรายได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นมูลสัตว์นะครับ ขายงัวแหน่นะครับ ขี้งัวแหน่นะครับ แล้วก็เอาพวกมูลสัตว์นั่นมาเฮ็ดสวนทำไร่ทำสวน คุณอนุชาอย่าเพิ่งลืมนะครับว่าการที่เฮาสนับสนุนนะครับ สนับสนุนการเลี้ยงงัวนั่นนะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวต้นน้ำ หรืองัวอิหยังก็ตามนะครับ เฮาชูนโยบายได้นะครับ แต่ว่ามันต้องให้มันสำเร็จอีหลี เข้าถึงอีหลีนะครับ ก็ลองมาเลี้ยงงัวเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด การเลี้ยงงัวเนี่ยมันบ่ธรรมดานะครับ มันมีหลายส่วนหลายอย่าง แล้วก็นักการเมืองจะกล้าเสียเวลามาลองเลี้ยงงัวเบิ่งบ่นะครับ ลองขายเบิ่งว่ามันขายยากบ่ จะได้ไปเห็นปัญหานะครับว่าเลี้ยงงัวเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา ใช้ความใจเย็นนะครับ บ่แม่นว่าจะเลี้ยงแล้วจะขายได้เลยนะครับ สนับสนุนการเลี้ยงเอางัวเข้านะครับ เฮาก็ไปเบิ่งแต่ฟาร์มเพิ่นประสบความสำเร็จแล้วเนาะ เฮาบ่ได้เบิ่ง เขาเรียกว่าไงล่ะ คนที่เลี้ยงงัวในครัวเรือนเพิ่นเลี้ยงกันจั่งใด เพิ่นบอกว่าเราเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจก็จะสามารถประสบผลสำเร็จได้ ว่านะ เพิ่นว่างัวเป็นสัตว์ตายยาก ว่าซั่นนะ โอ้ ตายยาก การเลี้ยงงัวบ่แม่นเรื่องยาก เพิ่นว่า ก็ลองเลี้ยงงัวเบิ่งนะครับ ลองทดลองไปเบิ่งจักสองสามตัวก็รู้เรื่องนะครับว่ามันยากบ่นะครับ กว่าจะขายได้เนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลานะครับ แล้วก็ในมุมมองผมนะ คือการเลี้ยงงัวต้นน้ำเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ งัวที่ออกจากลูกสายพันธุ์ดีนะครับ ก็ย่อมให้ผลผลิตที่ดีได้นะครับ เฮารอจังหวะให้งัวมีราคาจักหน่อยนะครับ ผมคิดว่ามันมีราคาขึ้น มันก็ต้องมีเวลาลงก็ต้องมีเวลาขึ้น จังหวะที่ประชากรงัวหลาย ถ้าโดนระบายไปแล้ว ราคาก็จะดีขึ้นตามมา ให้เฮาเก็บเอางัวต้นน้ำดีๆไว้นะครับ ที่งัวต้นน้ำที่เป็นแม่บล็อกเนี่ย แม่บล็อกที่ดีให้ลูกดีๆ ผสมสายเลือดสูงๆไว้นะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าผลผลิตงัวที่เป็นงัวดีแล้ว ทุกอย่างก็จะดีตามมานะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้นะครับ